ชีทเดย์วันนี้ทรายจะพาไปกินร้านลับในหัวหินนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านฟ้ามุ้ยค่ะทุกคน บรรยากาศที่ร้านก็จะเป็นร้านแบบเล็กๆ อยู่ติดริมทะเลเลยนะคะ แล้วก็ต้องจอดรถด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าไปแบบนี้ บรรยากาศก็จะอยู่ติดริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ ร้านเขาก็จะเล็กๆนะคะ มีโต๊ะอยู่ประมาณ สิบ กว่าโต๊ะได้นะคะทรายก็มาแต่เช้าเลยคนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เมนูที่ทรายสั่งมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีแกงส้มพริกนก หมึกยัดไส้ทอดกระเทียม ยำสามไข่กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ ตัวแกงส้มพริกนกเนี่ยเขาจะเป็นอาหารพื้นเมืองของหัวหินเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวปลากับพุงปลานะคะ ตัวน้ำแกงเขานะคะ มันก็จะเป็นพริกแกงส้มกับพริกแกงป่ามารวมกันค่ะทุกคน มันก็จะมีความแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดๆนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเผ็ดร้อนเลยนะทุกคน ตัวพุงปลามันก็จะมีความแบบกรึบๆหนึบๆนิดนึงนะคะแต่ว่าอร่อยดียำสามไข่นะคะเขาก็จะมีไข่แมงดา
ตัว
ไข่ปู แล้วก็ไข่ปลาหมึกทุกคนแสดงว่ามันอร่อยนะ มันมีความแบบกรึบมัน แล้วก็มีความนุ่มๆของไข่ปลาหมึกด้วยนะคะ คือกินพร้อมกันสามไข่คือรสชาติแบบนัวมากทุกคน เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ส่วนหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมนะคะ ทุกคนคือตัวกระเทียมเขาทอดมาได้แบบพอดีมาก รสชาติแบบเข้มข้นมากทุกคน แล้วคือไส้หมึกนะคะ มันยัดมาแบบแน่นทุกตัวเลยทุกคน อันนี้คืออร่อยมากเลย ทรายชอบเมนูนี้มากๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือดีมาก เมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะทรายก็สั่งเมนูนี้มาเพื่อที่จะไว้แบบเออตัดเลี่ยนกับอาหารทะเลอย่างอื่นนะคะทรายว่าเออกินกับข้าวกับพวกแกงส้มอะไรเงี้ยคือดีเลยนะคะ ลงตัวมากๆ อร่อยจนต้องหิ้วกลับไปฝากที่บ้านเลยนะคะ ใครมาหัวหินก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ